มือใหม่ทำออนไลน์ แล้วอยากเลือกใช้อุปกรณ์ มีอะไรให้เลือกใช้บ้าง เดี๋ยวครูดอลลี่จะพาดูในคลิปนี้ อันดับแรกเอาไมค์ก่อนเนาะ ไมค์เนี่ยจะทำให้เสียงในวิดีโอ หรือการพากย์เสียงในคลิปของเราเนี่ยชัดขึ้น เราสามารถเลือกไมค์สายตัวนี้นะคะ ไมค์สายมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยเลยนะคะทำให้เสียงเราเนี่ยชัดมากขึ้น แล้วก็นอกจากไมค์สายยังมีไมค์ wireless นะคะนี่ตัวนี้นะคะเป็นไมค์ wireless ตัวนี้ยี่ห้อ Rode นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณภาพขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วย ยิ่งราคาแพงขึ้น คุณภาพก็ดีขึ้นแน่นอน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของแพง เช่นตัวนี้นะคะ หลักร้อยก็สามารถที่จะได้ยินเสียงเหมือนที่ทุกคนได้ยินนี้เลยนะคะ ก็เลือกไมค์สายหรือไมค์ wireless อันดับที่สองเราเลือกขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องจะทำให้มุมที่เราเห็นเนี่ยมันมีความนิ่ง หลายคนมีการไลฟ์สดขายของหลายคนถ่ายวิดีโอ ก็แนะนำใช้ขาตั้งกล้อง ให้มันมีความมั่นคง สามารถจับมือถือของเราได้ไม่ล้มนะคะ มีการล็อกได้ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลายร้อย ตัวนี้มีความมาตรฐานมากๆเลย สามารถที่จะยืดได้ถึง สอง เมตรนะคะ ก็มีบลูทูธด้วย มาตรฐานตรงที่ว่าเขาตั้งได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ล้ม แล้วเวลาเก็บแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเรียบร้อยนะแล้วตรงหมุนเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะจับมือถือได้มั่นคงมากๆ ล็อกแบบนี้นะ ไม่ว่าเราจะถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอน เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง ต่อมาก็คือเจ้าตัวมือถือของเรานะคะ ใช้กล้องมือถือก็ได้ แล้วก็เลือกที่เรามีตามงบประมาณ ถ้ามือถือเราไม่ชัดมากพอให้ใช้แสงช่วยอ่ะอย่างเช่นไฟโดนัทที่ใช้อยู่นี้นะคะ มีตั้งแต่ตัวเล็กหลักสิบหลักร้อยหลายร้อยนะ หรือเราจะใช้แสงธรรมชาตินะ แสงธรรมชาตินั่งอยู่บ้านอ่าหันไปที่แสงแล้วเปิดผ้าม่านแบบนี้นะคะ จะทำให้หน้าชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามือถือกล้องเราไม่ดี หรือกล้องดีก็ตามนะ อาจจะปรับแสงธรรมชาติก่อนถ้าไม่ได้หรือถ่ายกลางคืน ก็ใช้ฝั่งซ้ายอันนึงฝั่งขวาอันนึงโดยการวางไว้ สี่สิบห้า องศา ถ้าเกิดใครมีงบประมาณก็สามารถที่จะใช้กล้อง professional แบบตัวข้างหลังนี้เลยนะ ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทสำหรับการไลฟ์สดการทำสตรีมมิ่งหรือทำ โอ บี เอส อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมีอยู่แล้วหรือยังไม่มีคือคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กค่ะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีมุมมองได้กว้างขึ้นทำงานเก็บงานได้มากขึ้น หรือถ่ายโอนข้อมูลจากมือถือลงคอมพิวเตอร์ หรือทำสตรีมมิ่ง โอ บี เอส หรือทำโปรแกรมกราฟิกด้วยโปรแกรมหนักๆ เช่น Photoshop แบบนี้นะคะ เราก็ไปเลือกใช้บนคอมพิวเตอร์ได้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการเล่าถึงอุปกรณ์ที่เราควรจะมีสำหรับทำออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ